สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอักรอมินจิ ชั้นป .สี่ ทับหนึ่งเลขที่ สิบสาม วันนี้ผมจะมาสรุปวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด แสแสงและตัวกลางของแสง แสงและตัวกลางของแสงจะแบ่งออกได้ สาม กลุ่ม หนึ่ง. ตัวกลางโปร่งโปร่งใส สอง. ตัวกลางโปร่งแสง สาม. วัตถุทึบแสง ทั้งสามกลุ่มนี้จะมีความแตกต่างกัน แสงจะผ่านได้ไม่เหมือนกัน อย่างตัวกลางโปร่งใส แสงจะผ่านได้หมด และตัวกลางโปร่งแสง แสงจะผ่านได้บางส่วนและสุดท้ายวัตถุทึบแสงจะผ่านไม่ได้เลย ตัวกลางโปร่งใสเราจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน อย่างตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ชัดเจน จะผ่านตัวกลางนี้ได้ได้บางส่วนไม่สม่ำเสมอ ส่วนวัตถุทึบแสงเราไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะจะสะเพราะจะสะท้อนแสงเป็นพลังงานความร้อน จะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ก็จบการสรุปเพียงแค่นี้